พรุ่งนี้นะครับโอ้พบกันเหมือนเดิมนะแต่รอบเย็นนะครับมีแฉนะครับว่า อิ้วนะครับทองย้อยพานิชสิรินะครับสวัสดีค่ะลุงกดไลค์ให้แล้วค่ะนะครับสนมคาราบาวแดงสวัสดีค่ะทองย้อยอัชลานะครับบ้านสวนรถสตอรี่ติดตามค่ะนะครับปลูกด้วยนะครับตอนเช้านะครับมาช้านิดนึงนะครับพรุ่งนี้ต้องไปสอนนักเรียนอุ้ยลืมไปนะครับ เกษียณแล้วค่ะนะครับเอาซ้ำเสียเรื่องเรื่องบากเกยบากเกยบากเกยอาตังน้อยจนปอไลก็ยังบาบากเกยฮิวนะ นะครับตอนนี้นะครับโอ้ยกำลังลำวงอยู่ลุงมงคลนะโอ้ยลำวงนำขวดตาลอยู่เจ้านะครับ <laughs> ไซฟุตดีนชาแนลนะครับรถสตอรี่นะครับเอามาแล้วนะครับโลตัสไซฟุตดีนนะครับมาแล้วนะครับโลตัสนะครับสวัสดีครับคาราบาวด้วยอีกคนนี่นะ นี่แหละครับเห็นไหมพวกมันน่ะมันไปไหนไม่รอดหรอกเชื่อลุงมงคลเถอะ นะครับมันไม่มีทางไปแล้วนะครับถ้ามันไม่เกาะจำเลยนี่นะนะครับมันไม่เกาะจำเลยเนี่ยนะครับมันจะไปอยู่ของมันโดดๆเนี่ยเพราะว่า เอฟ ซี มันรวมกัน นะครับเออนะครับ เอฟ ซี มันรวมกันถ้ามันจู่ๆมันหายออกจากไปในวงจรของจำเลยนะมันก็โดนดึงกลับมาอีกหน่อย นะครับแต่มันแต่ พูดถึงว่าคนดูมันมีไหมมีนะครับคนดูมันอาจจะเยอะกว่านะครับเยอะกว่านะครับฟังเล่าอีกนะครับ เนี่ยเห็นไหมแต่สินค้ามันอาจจะขายไม่ได้เยอะนะครับทุกวันนี้มันก็ต้องเกาะนะครับเห็นไหมว่าเออเพราะว่า เอฟ ซี นะครับฝ่ายจำเลยนะครับก็คือนะครับเอ่อเขาอาศัยแรงสนับสนุน นะครับเออ เอฟ ซี ฝั่งจำเลยนะมันหลอกนะครับมันต้องการชนะฝั่งเรานะครับมันก็เป็นหนุนนะครับอะไรนะหนุนครีมทาส้นตรงส้นตีนอะไรนะนะครับเดินนั่นแหละเป็นหนุนครีมนะก็เพื่อชนะเรามึงก็หนุนไปเถอะนะครับนะถ้าเพื่อชนะแบบดังนี้นะครับมึงก็หนุนไปใครไม่ได้ว่าให้มึงจะซื้อสั่งซื้อวันละสี่ห้ากระป๋องใครไม่ว่าให้ นะครับ สดใสเจริญผลจะรอดูหมูสามชั้นจนวันสุดท้ายนะครับเออมันคงอยู่ได้ไม่นานนะครับเดี๋ยวมันก็ออกจากนั้นไปแล้วนะครับเดี๋ยวก็หลังสงกรานต์นะเนี่ยเริ่มหลังสงกรานต์แล้วนะครับเออเพราะมันผิดข้อนะครับผิดข้อตกลงนะครับชาวบ้านเขาไม่ยอมไงนะครับเออเขาไม่ยอมนะครับ นะแล้วก็จะไปเคลียร์กันอย่างนั้นมันไม่เคลียร์แล้วนะครับคือผิดก็ต้องออกนะครับเขาเรียกว่าเชือดไก่ให้ลิงดูอ่ะนะครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวใครมาอยู่ที่นั่นเองมันก็จะทำแบบนี้อีกเห็นไหมล่ะ นะครับทุกวันนี้มันอพยพยกกันไปถึงไหนถึงเต่างอยนู่นเห็นไหมล่ะมันเป็นผู้มีอิทธิพลไหมล่ะ เออนั่นครับมันเป็นผู้มีอิทธิพลนะครับมันอาศัยกล้องอะนำทางนะครับเจ้าหน้าที่ว่าอะไรไม่ได้เนี่ยเห็นไหมล่ะนะครับมันต้องกำจัดมันในรูปแบบนี้มันผิดกฎก็ต้องไป นะครับเออมันจะไปเถียงเขาได้ยังไงเพราะพวกมึงไปเซ็นอ่ะรับกฎเขาอ่ะนะครับรับกฎเขาน่ะทำให้แยกอ่ะทำให้หมู่บ้านเขาแตกแยกกันนะครับเออทำให้หมู่บ้านยุยงคนในหมู่บ้านให้ทะเลาะกันนั่นแหละนะครับทะเลาะในรูปแบบไหนก็ไปฟ้องกันไงนะครับเออไปร้องเรียนกันเองอ่ะคนในหมู่บ้านร้องเรียนกันเองอ่ะ นะครับเออทั้งที่ว่าแต่ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีการร้องเรียนเห็นไหมล่ะ นะครับแต่ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีการร้องเรียนเห็นไหมล่ะเมื่อก่อนนะสั่งย้ายก็ย้ายเห็นไหมล่ะ นะครับเกินเก้าเมตรย้ายก็ย้ายเห็นไหมล่ะ ฝั่งถนนฝั่งโน้นน่ะ นะครับเขาบอกให้ย้ายมันก็ย้ายกัน แล้วเป็นยังไงล่ะครับ เออ นะครับไม่เห็นมีปัญหานะครับย้ายงั้นงั้นเดี๋ยวในหมู่บ้านย้ายหมดนะเมื่อก่อนไม่มีหัวตั้งหัวตีอ่ะนะครับงั้นในหมู่บ้านก็ต้องย้ายหมดนะอย่างเงี้ยเห็นไหมล่ะนะครับมันไม่ได้คิดกันอย่างนั้นนะครับ นะเออนะครับเมื่อก่อนมันไม่เป็นอย่างนั้นนะครับเขาสั่งให้ย้ายมันก็ย้ายเขาสั่งให้ย้ายมันก็ย้ายนะครับเดี๋ยวนี้พอสั่งให้ย้ายนะครับหมู่บ้านต้องย้ายหมดนะเห็นไหมสั่งให้ตัดหมู่บ้านต้องตัดหมดนะเห็นไหมล่ะเพราะอะไร นะครับเพราะมันไปติดกับไปติดอะไรอ่ะติดเกมของไอ้หมูตอนไงนะครับทั้งที่ว่านะครับมันแตกต่างกันมันกับมันจะเอาไปเปรียบเทียบกันได้ยังไงล่ะครับเห็นไหมตัวเองเป็นผู้อาศัยนะครับไอ้นู่นนะเขาเป็นที่บ้านของเขาเองนะครับมันไปเปรียบเทียบกันไม่ได้ นะ นะครับมันเปรียบเทียบกันไม่ได้เขาแบ่งที่ให้ถนนทำอ่ะ นะแล้วถามว่าจำเลยเนี่ยเคยแบ่งที่ให้รัฐทำไหมล่ะนะครับเคยที่เคยเคยเคยนะครับแบ่งที่ให้รัฐทำถนนไหมล่ะ เคยแบ่งที่ให้รัฐวางเสาไฟไหมล่ะ นะครับเขาก็วางเสาไฟในบ้านมันไม่เล่นทำคุมเลยนะครับเห็นไหมเคยแบ่งที่ไหมล่ะเสาไฟอยู่ในบ้านมันก็ยึดเป็นของตัวเองอ่ะงั้นคนในหมู่บ้านเขาก็ยึดเป็นของตัวเองกันหมดเลยนะครับนะนะครับในหมู่บ้านก็มีนะครับเห็นไหมเสาไฟนู่นก็บางทีตั้งอยู่ในในบ้านนู่นน่ะเห็นไหมล่ะนะครับแต่เขาก็ไม่ว่ากันนะเห็นไหมแต่ตัวนี้ไม่ได้ถ้าเขาเสาไฟอยู่ในบ้านนะครับมันก็บอกว่าเสาไฟมันซื้อมาอีกแล้วนะครับเขาหาเรื่องหนีอยู่แล้วนะก็จะได้เนียนๆนะผู้เห็นนะครับว่าอ่าฮิวนะครับ